คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา หนึ่ง ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำ เก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสกอร์สูงเต็มเวลาจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
การวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีนะครับสำหรับ
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีกับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับทางช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีนะครับสำหรับฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของผมในวันนี้นะครับเจอกันตอน เก้าโมงครึ่งนะครับ เป็นฟุตบอล ยู เอส เอ ยู เอส แอล Champions League นะครับ คู่ของ สโมสร Phoenix Rising นะครับ พบกับ Orange County นะครับ ก็นะทำไมผมถึงให้คู่นี้เดี๋ยวเราไปนะครับวิเคราะห์หลังจากนะครับผมนะครับ ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีนะครับที่สนับสนุนผมนะครับให้ได้มาทำคลิปนี้นะครับให้กับสมาชิก วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีนะครับกลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสูงแรกนะครับที่รวมตัวกันนะครับเพื่อคัดบอลให้กับสมาชิกเพื่อบวกเพื่อกำไรท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีนะครับแอดไลน์ไปเลยนะครับที่ไลน์แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีตอนนี้ทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็ได้มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม นะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์ โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม นะครับ ได้ใช้ระบบอัจฉริยะฟุตบอลนะครับหรือ เอ ไอ ฟุตบอลมาจากฟุตบอลนะครับแล้วก็คัดกรองอย่างละเอียดโดยแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีอีกทีหนึ่งนะครับก็ทำให้ได้ฟุตบอลที่มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็ผลงานค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสำหรับเว็บไซต์ overscore หนึ่งหกแปด ดอท คอม และในเว็บไซต์ overscore หนึ่งหกแปด ดอท คอม เนี่ยยังมี ฟุตบอลสูงเต็มเวลานะครับฟุตบอลแฮนดิแคปนะครับรวมถึงเกร็ดความรู้นะครับของทีมเสือนะครับที่ทำเป็นคอนเทนต์นะครับให้กับสมาชิกในเว็บไซต์ overscore หนึ่งหกแปด ได้ติดตามกันนะครับท่านใดสนใจนะครับอยากลองใช้งานนะครับแอดไลน์ไปเลยนะครับติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ไลน์แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ ครับและฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับของเสือฮอตนะครับในวันนี้นะครับก็เปิดสูงเต็มเวลามาที่ สอง ลูกครึ่งครบสามนะครับ จ่ายน้ำฝั่งสูงเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า และจ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ส่วนเรทสูงต่ำในครึ่งเวลาแรกเนี่ยเปิดมาที่ลูกครบลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ แล้วก็จ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับ เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่าง Phoenix Rising นั้นเป็นต่อ Orange County นะครับ อยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับ ส่วนราคาพูนะครับหนึ่งคูณสองนั้นบอกว่าถ้า สโมสร Phoenix Rising ชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง ถ้าเสมอกันจ่ายที่ สามจุดแปดห้า และถ้าทีมเยือนอย่าง Orange County ชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหก นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าพู หนึ่งจุดแปดสอง นะครับ ไม่ใช่ราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อครึ่งควบลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับ ก็แสดงว่าทีมเยือนนั้นจะมาสู้นั่นเอง มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ก็ เป็น Phoenix Rising นั้นชนะไปสามนะครับ แล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เป็นฝั่ง Orange County นั้นชนะเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ก็ Phoenix Rising เนี่ยยิงไปห้าประตูนะครับ แล้วก็ Orange เนี่ย County ยิงไปสามประตูนะครับ ก็เป็นเจ้าบ้านนะ อย่าง Phoenix นั้น ที่ทำได้ดีกว่าเมื่อพบกันนะครับ ต่อไปครับเรามาดูฟอร์มของ Phoenix Rising นะครับ ซึ่งวันนี้ได้เล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับ ฟอร์มของ Phoenix Rising ห้านัดหลังสุดนั้นนะครับ ชนะหนึ่ง เสมอศูนย์ แล้วก็แพ้ไปถึงสี่นะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สามจากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุดห้า สามจากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจบสองประตูขึ้นไป สามจากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ โดยนะครับ Phoenix Rising เนี่ยลงเล่นห้านัดหลังสุดเนี่ยยิงไป เจ็ดประตูนะครับ แล้วก็เสียไปถึงสิบประตูด้วยกันนะครับ โดยเจ็ดประตูนะครับ ก็แบ่งเป็นการยิงในครึ่งเวลาแรกเนี่ยสามประตูนะครับ และก็ไปยิงในครึ่งเวลาหลังเนี่ยสี่ประตูนะครับ ส่วนนะครับเสียประตูนะครับสิบประตูเนี่ยก็ โดยเสียครึ่งแรกเนี่ยไปถึงสาม อ่าตัวทีครับสี่ประตูนะครับ แล้วก็ไปเสียเพิ่มในครึ่งหลังเนี่ยถึงหกประตูนะครับ ก็นะเมื่อเช็คจากฟอร์มตรงนี้นะครับ Phoenix เองก็ไม่ค่อยอยู่ในฟอร์มที่ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะ เสียประตูซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เกมรุกนั้นก็พอที่จะมียิงได้บ้างนะครับ โดยเฉพาะในครึ่งเวลาหลังนะครับ แต่นะครับเสียประตูง่ายนะครับ ทั้งครึ่งแรกทั้งครึ่งหลังเลยนะครับสำหรับ Phoenix Rising ต่อไปครับเรามาดู ฟอร์มของทีมเยือนนะครับ อย่าง Orange County กันบ้างนะครับ โดย Orange County ห้านัดหลังสุดเนี่ย ก็ชนะไปเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นเสมอศูนย์แล้วก็แพ้ไปถึงสี่นะครับ ก็ไม่ได้อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก็ ออเรนจ์เคาน์ตี้เนี่ยนะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก ห้าจาก ห้า เกมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจบสูงเต็ม สองจุดห้า ห้าจาก ห้า เกมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเช่นกัน ถือว่าเรื่องของการมีสกอร์นั้นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับ Orange County นะครับ ห้านัดหลังสุดเนี่ย Orange County ยิงไปถึง หก ประตูนะครับแล้วก็เสียไปถึง สิบเอ็ด ประตูเช่นกันนะครับก็โดย แบ่งเป็นการยิงในครึ่งแรกเนี่ย สามประตูนะครับแล้วก็ไปยิงในครึ่งหลังเนี่ยสามประตูเช่นกันนะครับ แล้วก็นะครับเสีย สิบเอ็ด ประตูเนี่ยโดยแบ่งเป็นการเสียในครึ่งเวลาแรกเนี่ยไปถึง เจ็ด ประตูด้วยกันนะครับแล้วก็ไปเสียในครึ่งเวลาหลังเนี่ยสี่ประตูนะครับเมื่อเช็คจากตรงนี้ Orange County เนี่ยเป็นทีมที่ กล้าได้กล้าเสียนะครับ ไม่แพ้ก็ชนะเลยแล้วก็ถือว่านะครับมีการเสียประตูในครึ่งแรกถึง เจ็ด ประตูนะครับก็ถือว่ามีเกมรับที่ค่อนข้างที่จะรั่วอยู่นะครับนะก็ทั้งคู่ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีเกมรับที่รั่วด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็ราคาพูนั้นไม่ได้การันตีในหน้าบอลต่อเลยนะครับผมมองว่าคู่นี้น่าจะสู้ได้กันสู้กันอย่างสนุกนะครับ ก็สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับเปิดสูงในครึ่งเวลาแรกเนี่ยมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับก็รอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกเนี่ยที่ราคาหนึ่งลูกนะครับ ก็น่าจะประมาณสักไม่เกินนาทีที่สิบนะครับน่าจะมีราคาหนึ่งลูกมาให้กดแล้วนะครับ ผมมองว่าคู่นี้โอกาสเกิดสกอร์ในครึ่งแรกเนี่ยมีสูงนะครับเพราะทีมเยือนนะครับนะ มีเกมรับที่ค่อนข้างรั่วนะครับก็ ไม่ได้อยู่ในฟอร์ม ที่ดีด้วยกันเท่าไหร่นะครับเกมรับค่อนข้างรั่วผมมองว่าเปิดเกมแลกกันไปแลกกันมาโอกาสเกิดสกอร์มีสูงนะครับแล้วก็บวกกับราคาพูนั้นไม่ได้การันตีในหน้าบอลต่อคือครบลูกเลยนะก็มองว่าคู่นี้โอกาสจะเกิดสกอร์ทั้งสองฝั่งนั้นเป็นไปได้สูงนะครับคู่นี้เราไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งกันนะครับก็ ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านนั้นโชคดีอีกเช่นเคยนะครับก็ถ้าครึ่งแรกไม่มาก็ให้ตามย้ำครึ่งหลังได้ทันทีนะครับ